สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็คือ Monday Talk ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คือคุณหลัวแฟนนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้
วันนี้ มาทำอะไรกันครับวันนี้
ก็แป๊บนึงก่อนหน้านี้ที่เราเจอกันก็คือญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ ครับ คือ
จันทบุรี
โอเคครับจันทบุรีครับ
ครับ ซึ่งคลิปนี้เรามาบุกสู่คุณไมค์เมจินนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้ลงก่อนอยู่แล้ว
ครับ นี่
ขิง
นี่คุณหยามผมเหรอ
แน่นอน แน่นอน คลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราควรซื้อ iPhone 16e เว้ย
ครับ iPhone 16e
E ย่อมาจาก
Waste <laughs> E everyone everyone เขาว่า everyone นะครับ
ผมไม่ได้พูดนะ anyone everybody
everybody
เราพยายามหาเหตุผลในการเข้าข้าง iPhone 16e อยู่เว้ยว่า
ใช่ครับ
มันต้องมีอะไรบ้างในการเข้าข้างแม่ง
ถูกต้องครับอ่ะวันนี้เราจะแบบไล่เป็นข้อๆหรือเราจะ role play กันเป็นแบบผมเป็นฝั่งแบบ
ได้หมดเลย
ชูโรง iPhone 16e เอาไหม
เฮ้ย ไม่น่าได้นะคุณอะ
เฮ้ย คุณได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ เอางี้เรา roleplay
มาเลยครับ โอเคครับ
โอเค เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงคือชิปแม่งดีมากเว้ย
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยใช้ชิปตัว A18
ใช่ครับ A18
ซึ่งตัวนี้ก็คือได้ CPU คอเท่ากับตัว iPhone 16 ธรรมดาแต่
ใช่ครับ
GPU ลด1คอ เฮ้ย แม่งแรงมาก
โคตรแรง ถูกต้องครับ
แรง
แรงแบบ
นี่คือหนึ่งในชิปที่ถ้าคิดว่า
แรงที่สุดในตลาด
ถ้ามองว่าอันนี้คือมือถือเครื่องละ 20,000 อ่ะ
ใช่
ไม่มีตัวไหนน่าจะแรงกว่านี้แล้ว
ไม่มีตัวไหนแรงกว่านี้ครับนอกจากว่าเครื่องคุณจะได้
แล้วก็
Snapdragon 8e แล้วไม่ได้อะไรที่เหลือเลย อะไรก็ว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ราคาเริ่มต้น 128 กิก
ก็โอเค 22,900 ไม่มีเงินกันเหรอครับ 22,900
ครับเยี่ยมยอดครับก็โอเค
เออ ก็โอเคนะ 22,900
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวถูกสุดแล้วในวันนี้ที่รองรับ Apple Intelligence ที่รองรับภาษาไทยได้เป็นไม่ได้เลย
ใช่ครับถูกสุดแล้ว ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่กำลังพัฒนาอยู่ไง ก็ให้เวลากันบ้างนะครับ ภาษาไทยก็ไม่ใช่ภาษาที่เรียนกันง่ายๆนะก็รอนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ก็เมื่อไหร่มันจะเก่งก็รอดูอยู่นะครับ
ครับ Apple Intelligence นะครับ
ใช่นะครับ ก็โอเคชิปนี่คือหนึ่งเหตุผลแรกแล้วว่าชิปมันแรงมาก
ครับ แรงมากๆจริงๆเทียบเคียงไม่ได้ดีกว่า
ยากที่จะเทียบเคียง
Apple คือ Apple
<laughs> ไม่ได้ดิไม่อันนี้พี่แฟร์คิดว่าไงเรื่องนี้ในโอเคอาจจะไม่เป็นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม
<laughs> ยาก
Android เยอะแต่ชิป
อ่าฮะ
Apple เทียบกับในตลาด
ก็ล่าง Snapdragon 8 Elite ใน Benchmark
ซึ่งแบบ Elite มีแค่
ล่างมี
S25 ป่ะ
แล้วก็พวก
S
Gaming Phone Vivo ROG 9 ใช้ยังก็คือมือถือท็อปรุ่นท็อป Android ปลายปีที่แล้วยันต้นปีเนี่ย
ก็คือต้องราคาอะไรเลเวล
ที่เพิ่งเปิดตัว
40,000
ณ ปัจจุบันนี้ยัง3ต้น
3 ต้น
3 ต้น up อยู่ ใช่
ก็คือถ้าคุณจะเอาแรงไปกว่า
ต่อให้ราคาจีนเลย 3 ต้น up เออ
ก็คือความแรงเทียบกับมือถือจีนราคา3ต้นได้ในราคา 20,000
ตามตูดไม่เยอะแล้วกัน
โอเค เรื่องที่2คือกล้องเว้ย
อืม
กล้องมีตัวเดียว ตัวนี้เป็นกล้อง
อ่ะ
Fusion 48 ล้านพิกเซล ซึ่งหลายคนก็จะบอกว่ากล้องเดียวก็พอคือเอางี้เราไม่ได้อยากเอาตัวเองเป็นมาตรฐานขนาดนั้นเว้ยเพราะว่า
อืม ก็พอไง เออ ก็พอไงกล้องเดียว
เราเชื่อว่าเราเจอหลายคนที่มีกล้องมือถือไว้สแกน QR code จ่ายเงิน
อืม ก็พอไงกล้องเดียว
ก็พอคุณ
เออ
อันนี้ be fair คุณก็ต้องดูว่าคุณใช้งานแค่ไหน
ใช่ครับ
ถ้าคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปคุณปัดตกไปเล่น 16e แต่คุณต้องการแค่กล้องที่ไม่ต้องไปสลับเลนส์
เออ
macro โง่ๆเฮ้ยอันนี้
ถูกต้องครับ
happy มากนะมันไม่ต้องสลับเลนส์ macro คุณไม่ต้องหงุดหงิดเว้ย
ไม่ต้องไปตั้งค่าใน setting ด้วยเปิดมาปุ๊บใช้ได้เลย out of the box experience
เลนส์คูณ2 ได้ว่า48ล้าน
เออ
crop ไม่เสียรายละเอียด
ไม่เสียก็เราก็ดีกว่าคุณใส่กล้องกระจอกกระจอกมา 2-3 ตัวเออมีกล้องตัวเดียวก็ยังดีกว่าถูกปะ
ไม่แต่คืออ่ะโอเคเราอาจจะมองว่าอุ้ยกล้องตัวเดียวแม่งไม่ดีเลย
ไม่ดียังไงดี
มันยังหมายถึงแบบมันก็จะเทียบหลายกล้องหลายเลนส์ไม่ได้
เทียบได้เนี่ย3กล้องลงกัน <laughs> เมกะพิกเซลไม่เท่ากล้องแรกของ iPhone เลยครับ
ครับ
เนี่ย12ล้าน12ล้าน8ล้านได้เท่าไหร่32ล้าน iPhone เท่าไหร่48 ล้านเออจะมาสู้ได้ยังไงถูกปะ
48 ครับนั่นแหละครับก็ลองคิดดูนะครับว่าจำเป็นไหมนะครับเรื่องที่3คือเรื่อง
ครับ ใช่ครับ
MagSafe
เซฟ
เราใช้ iPhone ตั้งแต่ 12 Pro Max ไม่มี MagSafe จนกระทั่งวันนี้4ปีแล้วมันไม่ใส่อันนี้ขอด่าคือเรารู้สึกว่าอันอื่นมันดูตัดแล้วดู
ครับ ทำไม
make sense เว้ย
ทำไมต้องด่าด้วยครับก็แค่แม่เหล็กอ่ะ
ยกเว้น คือคนที่เคยมี MagSafe บนเครื่องคือมันจะมีมนุษย์ประเภทที่
อืม
ซื้อ iPhone รุ่นที่ไม่มี MagSafe แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าซื้อเคส MagSafe แทนก็ได้
ได้ไหมครับ
ได้ไหม
ก็ได้แต่ก็ไม่ได้
ก็ได้แต่โหนี่4ปีแล้วอ่ะแล้วก็ถ้าถามว่าความสะดวก
<laughs> มันเบาลงไงแล้วมันเบาลงไงครับ
ก็มันเป็นหนักที่เคสเพราะมันมี MagSafe แทนเนี่ย
เอาแล้วถ้าสมมติคุณใช้เครื่องที่มี MagSafe แล้วใส่เคสต้องมี MagSafe ปะ
ไม่มีไม่ต้องก็ได้
อ้าวเหรอไม่ต้องก็ได้เหรอ
แต่คือมันก็จะไม่แน่นแต่มันก็เกาะได้
อ๋อโอเคโอเค
คือถ้าคุณไม่ได้แปะแบบกระจกนึกออกปะที่มันต้องมีแรงโน้มถ่วงเยอะๆคุณแค่แบบแปะ
อ่า
wallet อะไรพวกเนี้ย
ฮะ
มันได้อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแค้นของแท้
อันนี้เขาเอาออกไปเพื่อที่จะให้ option คนซื้อหรือเปล่าถ้าเขาใส่มาเขาอาจจะแบบเพิ่ม1,000อะไรแบบเนี้ยถ้า
แต่รู้ผมจำได้ว่าเคสมันก็ไม่มีนะ
เคสที่เป็น MagSafe ว่ามีเหรอครับ
ของ Aquatial
แต่เคส third party ไง
200
เนี่ยเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่มีแล้วสปอนเซอร์ผม <laughs> แม่งจบเลย
นั่นแหละครับเรื่องต่อไปอ่ะมี USB-C แล้ว
มี USB-C แล้ว
อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคน happy เพราะว่า
อันนี้มัน ฟีเจอร์ที่ดีสุดใน iPhone ครับ USB-C
ใช่ครับแม้ว่าจะยังไม่เป็น USB 2 แต่อันนี้ถามแบบคนที่ไม่ได้รู้เรื่องแม่มือถือ
อ่ะฮะ
Android ในวันนี้ถ้าไม่ใช่ flagship แบบ X200 Pro X25 Ultra
เป็น USB 3ไหมใช่ไหม
ใช่เป็นแล้ว
เป็น บ้างใช่
บ้างแล้วมือถือเลเวล 20,000
อะไรวะ
vivo V50 เป็น USB 3อย่าง
เป็น USB 2
ก็คือ มือถือเลเวลแบบ 20,000 ต้นๆทุกวันนี้ก็ยัง USB 2 ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
นึกตัวที่มี USB 3 ออกไหมไม่ออกนั่นแหละ
Nothing อ่ะ
Nothing 2 ครับ
นั่นแหละครับ
Pixel ก็ 2 ตัว A ก็
ก็คือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่อง
2
normally ที่เรื่องของคุณนะครับ
ถ้าเป็น Pixel 9 ธรรมดาถ้าเป็น
คือ
Pixel ธรรมดาจะเริ่ม3แต่ว่ามันก็จะ2ปลายไง
นะครับกลับไปเรื่อง MagSafe นิดหนึ่ง
ครับ
ตัวเนี้ยยังมี wireless charge อยู่ แต่มันจะตัดตัวเวอร์ชันเหลือ
ชีแรกเหรอเป็นชีแรกใช่ป่ะ
ชีแรกใช่ก็เหลือแค่ 7.5 วัตต์จริงๆ
ไม่หมาย
จริงๆผมว่าคนแม่งไม่หมาย
ไม่หมาย ไม่มีชีไม่มีชีไม่มีชีสองไม่หมายเนาะ
เพราะส่วนตัวไม่หมายแต่ไม่มี MagSafe แบบไม่รุ่นเก่าๆคือเป็น C1 ที่มี MagSafe
เนี่ยโอเคกว่าเหรอ
โอเคก็ไม่
คุณยอมแลกชาร์จไวเพื่อแม่เหล็กเหรอครับ
ผมยอมมันทุกวันนี้มันเร็วอ่ะ
ผม อะไรครับ
ทุกวันนี้มันเร็วอ่ะ
ไม่เร็ว
ไม่หรอกส่วนตัวเรารู้สึกว่าการที่ใช้ ไร้สายไม่ว่ายังไงมันไม่ได้เร็วอยู่แล้วสำหรับคนใช้ iPhone
โอเคครับ
ขนาดใช้ กับรถก็มาตรฐานสู้ Android ไม่ได้ก็คือ Android แบบสมมติผมใช้ Good Cat ใช่ปะ Android แม่งชาร์จเร็วเว้ย
ครับ
iPhone แม่งไม่ขึ้น
ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับไม่รองรับ Ultra Wideband ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่ายังไงก็คือ Ultra Wideband คือเทคโนโลยีที่จับคลื่นใกล้ๆ
ครับ
ทำให้เราไม่สามารถแบบใช้ AirTag เพื่อตรวจได้ว่าเฮ้ยมันห่างไปแบบกี่เมตรอะไรเงี้ยครับ
ครับอ่ะปกติคนซื้อ iPhone 16e เขาจะซื้อ AirTag กันเหรอครับ
AirTag มันก็ไม่ได้กี่บาทวะของแม่งกด Shopee Lazada แม่งอยู่มี700 ของ
ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับ AirTag อะ
ไม่จริงครับ ไม่เราอ่ะอย่างน้อยอ่ะคนเราก็ต้องมีกุญแจบ้าน
โอเคโอเคครับโอเคครับ
แม้ว่าผมจะไม่มีแล้วก็ตามเพราะผมใช้ digital key คือเรารู้สึกว่าคนเราก็ต้องมีกุญแจหรือเดินทางเว้ย
อ่ะเราตัด Ultra Wideband ออกไปแล้วรู้สึกว่าแบบถ้าเลือกระหว่างสมมติเอากลับไปได้อย่างหนึ่งระหว่าง Ultra Wideband กับ
กับ
eMagSafe อะ
MagSafe
ก็แสดงว่า Ultra Wideband ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
ลองลงมา
ก็คือสำคัญเบอร์2ในทั้งหมดที่ถูกตัดออกไปเนี่ย
น่าจะประมาณ 3-4
แล้วอะไรคือเบอร์หนึ่งคือ MagSafe เบอร์ 2คือ
ใช่ เบอร์2คือก็หอตะหวาย
ของ Ultra Wide ไม่ต้องมีก็ได้
แต่คืออันเนี้ยแล้วแต่คนเราคือคนก็บางคนก็รู้สึกว่าก็ไม่ต้องมีก็ได้
เออไม่ต้องมีก็ได้ เออ
ก็ถูกแหละเรามาคุยกันดีกว่าว่าใครเหมาะกับการซื้อ iPhone 16e บ้าง
หนึ่งเจ้าของเพจแบกไอเดียครับ
หนึ่งคือ แน่นอนนะครับ
ตัดลงอย่างเงี้ย
ตัดลง เอาจริงๆพูดจริงๆก็พี่แบบเขาอยากได้ก็ซื้อครับไม่มีอะไร
เออ คนที่จะซื้อ iPhone 16e ครับคือคนที่อยากได้
ใช่ครับนี่คิดเยอะ
เออคิดเยอะทำไมวะ
เราแยกประเภทก่อน
เออแยกประเภทก่อนครับ
คืออันหนึ่งเรารู้สึกว่าคนที่เรารู้สึกว่าก็ซื้อ iPhone เพื่อที่จะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งมาใช้เป็นโทรศัพท์
อืม อืม
เล่นโซเชียลนิดหน่อยทำงานอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะ
อืม แต่อยากได้ iPhone เท่านั้นไม่เอารุ่นอื่นเลย
เพราะว่าก็ใช้ iPhone มาตลอดเราจะเปลี่ยนไปเครื่องอื่นทำไมวะ
หรืออยากลองใช้ iPhone ครั้งแรกไม่เอาแล้ว Android ชาตินี้ไม่เอาอีกแล้วไปเจอ Android กากๆมา ไม่เอาอีกแล้ว Android anti แบนไปเลย
ใช่
อยากซื้อ iPhone เครื่องแรก
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออ่ะอันนี้ be fair แล้วก็บอกแบบพี่แบกก็คือ
อืม
มีมือถือที่กล้องดีอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องมี iPhone ที่กล้องดีไปทำไม
เออ
iPhone กล้องดีดีกี่โมงก็พอเอางี้ be fair ก็พอใช้ได้
ก็ บ่ายโมง หลัง4 โมงเย็นไปไม่ดีแล้ว
เราไลฟ์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
<laughs> หลัง4 โมงเย็นไปไม่ค่อยโอเค
ไม่แต่เคย be fair กล้องตัวนี้มันคือตัวเดียว16 แค่มันตัด
อืม
ultra wide ไป
ก็โอเคแต่ไม่มีไอ้นั่นใช่ไหม photographic style อันใหม่
ไม่
ไม่มีเพราะอะไรครับเพราะ
มีครับ
Apple กักไง
กัก ครับ
ถูกปะล่ะเออ
ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมนึกได้คือ
ครับ
บริษัทที่ต้องซื้อ iPhone มาเป็นแบบ
เครื่องพนักงานใช่ป่ะ
เครื่องพนักงานอะไรเงี้ย
ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับ
จริงๆ128กิกก็พอนะเพราะเครื่องออฟฟิศเก่าพ่อผมอ่ะ
เออ
16
เครื่องก็ถ้าไม่ใช้ไลน์ก็ ถ้าไม่ใช้ไลน์แบบ3ปีไม่ลบก็ไม่เป็นไรหรอกครับ 128กิก
ไม่มีทาง ไม่จริงๆจริงๆ128กิกด้วยมาตรฐานผมว่ามันโอเคแต่ต้องถามหลัง
สำหรับคนประเภทนี้
แต่ต้องถามหลังกล้องเว้ยว่าทุกวันนี้มือถือราคา 20,000 อ่ะมันเริ่มกี่กิก
ก็128
มือถือ20,000
ใช่
Android เหรอ
ใช่
256ครับ เป็น base ไม่มีนะ128ไม่นับถ้าไม่นับ
ก็คือ
Samsung ที่เป็น S ตัว S24 FE อ่ะยัง128อยู่20,000
หรอ Nothing Phone 2อะเริ่มหยอกหรอแต่มันจะ
ใช่
ประมาณ 2ปีแล้วอ่ะ
2 ปีแล้วไง
ใช่แต่ถ้าเป็น mid range อะราคา Android 20,000คือยังไงก็ได้256
อ๋อหรอ
อย่าง vivo V50 อะ18,000คุณได้ 512แล้ว
เรา A55 มันหมื่นกว่าเหรอ
A55 12,000เอง
อ๋อ 12,000เหรอ
เรา A56 อ่ะ
A6 ยังครับยัง
ยัง
พูดได้ไหมอ๋ออย่าเพิ่งพูดนะกันแต่ราคาเรากูรู้ละ
อย่าเลยอย่าเลย แต่ Pixel 9อ่ะเริ่ม128 Pixel 9 Pro ก็เริ่ม128เออ
ก็สำหรับเรื่องราคาเรื่องสุดท้ายนะกันที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือถามว่าราคาแพงไหมเราว่าแพงเว้ยกับประสิทธิภาพที่เราจะได้
ครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
แพง
ถูกใจก็แพงได้เอาจริง
ไม่ ถูกใจไม่เป็นคำว่าแพงไม่จริงเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าถูกใจเราซื้อไหม
อืม
อันนี้ถูกใจซื้อ
แต่ก็แพง
ใช่ก็แพงคือแพงก็ต้องบ่นเว้ยไม่ใช่แบบถูกใจแล้วซื้อของทิ้งขว้างไม่ดูราคาเลยไม่ดูความคุ้มค่าเลยมันไม่ได้ถามว่าแพงไหมแพงครับ
อืม ทำไมถึงแพงครับ
คือโอเคมันได้แค่
มีโลโก้ Apple เลยนะ22,000มีโลโก้ Apple เลยนะ
มือถือก็คือมือถือครับ
AirDrop ได้ด้วยนะครับ
Quick Share ก็มีครับ
แต่ถ้าเพื่อนคุณใช้ iPhone หมดอะ
ก็เรื่องของคุณ ไม่อ่ะ be fair ถ้าคุณไม่ได้แบบซีเรียสต้องมือหนึ่งอ่ะถามว่าโอเคเอามือหนึ่งก็ได้
<laughs> อ่ะ อ่ะ
ถามว่า choice ในวันนี้มีอะไรบ้าง
iPhone 16 ที่บวกขึ้นไปอีกเท่าไหร่
อ่ะเราไม่บวกกันแล้วเราให้ budget 25,000 ใช่เพราะว่าถ้าเรากด
อ่ะเราไม่บวกใช่ไหมโอเค
Shopee
อืม
iPhone 16 ก็อยู่ประมาณ 25,000 26,000
อืม
อ่ะโอเค
ไม่ต้องบวกแทบไม่ต้องบวกเลย
มันก็บวกตังค์อยู่ดี
อืมแต่แทบไม่ต้องบวกนะ
ไม่เราเทียบมันก็บวกประมาณ
เรา
3-4 พัน
อยากจะได้แบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ได้มีช่อ iPhone 15 ครับมันก็น่าจะเหลือแบบประมาณ
โอเค
20,000 พอดีแล้วก็
อืม
iPhone 13 เท่าที่ผมเห็นก็อยู่ประมาณ 15,000 16,000 อะไรอย่างงี้แล้วก็
อืม
15 Pro Max ถ้ามือ 2 เราน่าจะเห็นประมาณ3 20,000
เลข3 อ่ะไม่ถึงเลข3หรอ Pro Max
ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงครับประมาณ2ปลายๆอ่ะ
2ปลาย
ซึ่งเกิน budget
เกิน budget โอเค
ก็เหลือ 15 Pro ในจอใกล้กันซึ่งถามว่า 15 Pro กับ 16e
อืม
แนะนำตัวไหนถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสต้องซื้อมือหนึ่งผมว่า 15 Pro คุ้มกว่ามากๆตัวหนึ่งกล้อง3ตัวตัวหนึ่งได้
โหมันไม่ใกล้เคียงกันเลยอะ
Apple Intelligence เหมือนกัน
ไม่ใกล้เคียงกันเลย
ใช่ตัวหนึ่งได้ USB 3
not even close เออ
อันนี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเว้ยแต่ถ้าคุณต้องการมือหนึ่งเท่านั้นสีก็ไม่มีเลือกได้เยอะมีแค่ขาวกับดำก็ไม่มีทางเลือกครับยินดีด้วยครับ
อืม อ้าวแล้ว iPhone 15มือหนึ่งอะครับที่ซื้อตามแบบคนรถอะไรเนี่ย
ก็มีสีให้เลือกประมาณ5สีครับ
เออก็ยังดี
แล้ว
ยังดีกว่า 16e ไหม
ก็มี Dynamic Island แต่ไม่มี Action Button ป่ะมีไหมไม่มี Action Button
ไม่มีอะ Button
ประมาณนั้น
แต่ดีกว่าไหมสำหรับพวกเรารู้สึกไงครับ
แต่มันไม่มี Apple Intelligence
อ่ะถ้าเป็นพี่เฟิร์สโอเคใน choice ทั้งหมดที่เมื่อกี้เสนอมาครับ
ครับ
ในงบประมาณ iPhone 16e เนี่ย
25,000
โอเค 25,000 ก็ได้ซื้ออะไรครับทั้งหมดเมื่อกี้ที่พูดมา
โหจริงๆก็ตอบยากเหมือนกันครับ
ครับ
แต่ด้วยนิสัยตัวเองก็จะเป็นคนซื้อมือหนึ่ง
ครับก็คือ
Samsung
เฮ้ยไปเวนั้นได้ไงวะ ไปเวนั้นได้ไงวะ
จริงๆถ้าเลือกก็คง 16e ครับ
16e เพราะว่ามันใหม่และเป็นมือหนึ่ง
ใช่แล้วมันใช้ Apple Intelligence ไม่ได้ถ้าเป็น option อื่น
โอเค
หมายถึงถ้าเป็นมือหนึ่งเลยนะอะไรเงี้ย
โอเคครับ
เพราะถ้าเป็นพี่แทน
ถ้าต้องตัดมือสองป่ะถ้าไม่
แล้วแต่เลย
ถ้าไม่ตัดมือสอง
แล้วแต่ความชอบ
ถ้าไม่ตัดมือสองซื้อ15 Pro ครับ
15 Pro ธรรมดา
ไม่คิดเลย
ขายไปไว้ 24,000 เว้ย
ถูกมากเลยนะ
ใช่
ซื้อเลยครับถูกมาก
ก็ลองดู
256ได้ป่ะ 24,000
ใช่ครับ
ซื้อเลยครับไม่ต้องซื้อ 16e
ไม่ก็มันก็จะมีคนที่อยากได้แหละ
แต่ถ้าเป็น
ประมาณ
มือหนึ่งถ้าเป็นมือหนึ่ง only ก็ไม่ซื้ออยู่ดี 16e ซื้อ15
จริงๆถ้าเอางี้ต่อคิดว่าราคาที่มันควรจะออกเท่าไหร่
วินาทีนี้ราคาป้ายนะ
ใช่
ไม่เกิน189 179 189 128
ใน128กิกแล้วก็256ไม่ควรบวกควรแบบ
โอเค คุณบวกสัก 3,000
209 อ่ะ
บวกสัก 3,000 เต็มที่
แล้วจริงๆผมรู้สึกว่าราคามันรอ dump ตอน17มาเว้ยแล้วก็ dump อีก 3,000 เหลือแบบ 199 อะไรเงี้ย
ผมไม่รู้ว่า e storage Apple 10 128เป็น256เนี่ยมันแพงอะไรวะ
เอ้ยมันบวกเท่าไหร่
4,000
4เลยเหรอ
4,000 คือถ้าสมมติคุณบวก 4,000 กับไอ้มือถือที่มันราคา 36,000 อยู่แล้วอ่ะมันจะดูไม่เยอะเท่าไหร่เว้ย
ไม่จริง
ไม่มันจะดูไม่เยอะเท่ากับอีบวกมือถือราคา 20,000 บวกอีก 4,000 อ่ะ
มันคือ 20% เนาะ
ใช่แล้วก็ไม่เข้าใจว่า e-storage Apple เนี่ยมันแพงค่าอะไรวะมันเอาแร่จากดาวอังคารมาเป็นเลย
คือผมอะจะซื้อ M4 Pro เว้ยแล้วก็แบบ storage 512ไป1เทบวก 7,000 แล้วก็แบบแพง
เอามาจากไหนวะ คือแล้วมันไวกว่ารุ่นอื่นไหมโทรศัพท์รุ่นอื่น storage ใช่ไหมก็ใหม่ก็อย่าง SSD 1 เทราไบต์ครับทุกวันนี้พัน <laughs> เท่าไหร่วะ 1,900 อ่ะ
ครับขออนุญาตนะครับถอดนะครับ
ได้ครับ
นี่นะครับ
ไอเนี่ย
เทราไบต์ 2,000
2,000 กว่า external
ครับแล้วแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
แล้วอีแค่อี NAND ข้างในนั้นอะแกะเคสเข้าไปแกะทุกอย่างออกมาแล้วดึง SSD ออกมาแล้วยก NAND ออกมา
ปีหน้านะครับ Apple นะครับควรเริ่มตัว Pro ได้512ระหว่าง
ก็เกินไปก็เกินไป
256ก็ได้แล้วก็ขอโปรแบบช่วง
256
pre-order ได้ความจุ2เท่า
คุณขโมยไอเดียครับ <laughs> คุณลอกการบ้านเหรอ
ใช่ผมลอกการบ้าน
ลอกการบ้านซัมซุงครับ
ไม่ผมซื้อ Day One อยู่แล้ว
โอเค
ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้คือตอนนี้ record ไป20นาทีแล้วไม่รู้ตัดเหลือเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้ว่าลงเมื่อไหร่เหมือนกันนะฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ครับ
ลงก่อนคลิปผมแน่นอน
คิดว่าลงก่อนวันศุกร์ก่อนวันเปิดตัว
ครับ
ครับ
คุณด่า iPhone 16e สาวกไม่พอใจข้างหลัง
ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะลงก่อนคลิป Unbox 16e ครับก็ฝากกันไว้ด้วย
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ให้เวลาคนไอกันครับ
ได้ครับสวัสดีครับ